พามาแจกพิกัดบ้านสวยโคราชกับโครงการ The Best 6 by สิรารมย์อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนครราชสีมากันค่ะ บนทำเลศักยภาพ ทำเลดีใกล้เมืองมาก ขอบอกราคาก่อนเลยแล้วกัน บ้านหลังนี้เริ่มต้นเพียง 2.79 ล้านบาทเท่านั้น พื้นที่หน้าบ้านกว้างขวาง จอดรถได้ถึง 2 คัน และบริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่อีกด้วย บ้านที่เราพามาดูจะมีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ โซนห้องรับแขกขนาดใหญ่ สามารถวางฟังก์ชันได้ตามที่ต้องการ โซนหลังบ้านมาพร้อมกับลานซักล้างที่โครงการปูกระเบื้องไว้ให้ ทีเด็ดของบ้านหลังนี้มี master bedroom ถึง 2 ห้องนอน ที่มีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องนอนเล็ก สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเลย บ้านหลังใหญ่ให้เยอะกว่าแบบทันสมัย ดีไซน์หรู ราคาถูกสุดคุ้ม กู้บ้านที่ไหนไม่ผ่าน เรามาปรึกษาเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จะอาชีพไหน พนักงานรายเดือน รายวัน อาชีพอิสระ ขายของออนไลน์ เราดันทุกเคส อย่ารอช้าบ้านดีๆ แบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ